อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ ทางช่องเข้าครัวกับบังนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีเมนูพิเศษนะครับ ที่จะมาทำให้พวกเราดูนะครับ นั่นก็คืออะไรเอ่ยนะครับ วันนี้ผมมีของนะครับ ถ้าใครทายถูกนะครับ เม้นมาเลยครับ <laughs> ก็จะมีข้าวเหนียว มีถั่วแดง มีลูกแปะก๊วยนะครับ มีกะทิ มีน้ำตาล แล้วก็มีเกลือ แล้วก็มีอันนี้ครับ นี่คือแก้วสแตนเลสนะครับ นั่นคือวันนี้ที่ผมจะทำให้พวกเราดูทุกคนก็คืออะไรนะ ข้าวหลามนะครับ เนื่องจากว่าบางทีผมไม่อยากกินข้าวหลาม แต่ว่าไม่ได้ไปหนองมนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนไปเลยไม่รู้จะฝากใครซื้อนะครับ แต่ว่าเราอ่ะก็อยากกินไง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าตอนนี้เรื่องความสะอาดก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าที่เขาทำขายกันอะมันสะอาดพอหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ไปอะไรนะ ตัดไม้ไผ่มานะครับ มาทำข้าวหลามเนี่ยมันก็ยากนะครับ เผาควันก็เยอะนะครับ ก็มีปัญหาวุ่นวายมากมายนะครับ ก็เลยนะครับ ผมก็ได้ไอเดียมาแล้วก็เคยลองทำกินแล้วนะครับ ก็อร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็เอาสูตรของเจ้านู้นเจ้านี้มาผสมกันนะครับ เป็นสูตรของบังเองนะครับ สิ่งที่ต้องใช้อีกอันนึงนะครับ ที่นอกจากที่พูดไปแล้วนะครับ ก็มีใบตองครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรนะ ไม่ได้ใช้ไม้ไผ่ไง มันไม่มีเยื่อไผ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็จะไม่มีกลิ่นหอม ผมก็เลยต้องใช้ใบตองเพื่อให้มีกลิ่นหอมของใบตอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อกันให้ข้าวหลามเนี่ยมันมาติดที่แก้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันก็มีอีกอันนึงพระเอกที่ตัวช่วยอย่างนี้นะครับ ก็คือเตาอบนะครับ เตาอบของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวอร์มไว้ก่อนเลยนะครับ เปิดวอร์มที่ 200 เพราะเราผสมแป๊บเดียว 250 องศานะครับ ซึ่งเราจะใช้เวลาทั้งหมด อ๋อ ทำไมไม่มีไฟขึ้นนะครับ โอเค เราจะใช้ไฟขึ้นยังแป๊ว <laughs> นะครับ ปลั๊กยังไม่ได้เสียบนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดสวิตช์ไฟแป๊บนึง โอเค ตอนนี้เราก็เปิดวอร์มเตาไปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ครับ เราก็เริ่มด้วยอะไรเอ่ย ด้วยการผสมส่วนผสมก่อนนะครับ อันนี้นะครับ วันนี้ผมจะใช้ข้าวเหนียวเนี่ย 350 กรัม แช่ไว้แล้ว 1 คืนนะครับ แช่ไว้แล้ว 1 คืน แล้วก็กะทิข้าวเหนียว 350 กะทิก็ 350 ml นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายขาว 150 กรัมนะครับ หรือว่าขีดครึ่งนั่นเอง เกลือนะครับ เราจะใช้ประมาณช้อนชาก่อนนิดๆนะครับ แล้วก็มีลูกแปะก๊วยตามชอบนะครับ ถั่วแดงตามชอบนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ข้าวโพดกับบังเนี่ยจะทำแบบง่ายๆ อันเนี้ยไม่ต้องไปนั่งต้มเองเสียเวลาครับ นี่ก็ไม่นั่งต้มเองเสียเวลานะครับ ผมก็ไปซื้ออะไรนะ น้ำเต้าหู้ที่เขาใส่2อย่างเนี่ยครับ ซื้อมาอย่างละ อันนี้ถุงหนึ่งถุงหนึ่งเราก็กินน้ำเต้าหู้ไปแล้วก็เก็บอันนี้ครับ เอามาทำอะไรนะ มาทำเนี่ย มาทำข้าวหลามนะครับ แล้วก็มีใบตองอันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราผสมนี่ก่อนนะครับ เอาน้ำตาลผสมกับกะทิก่อนนะครับ ผมใช้น้ำตาลกะทิในใส่ถ้วยตวงไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เทง่ายๆนะครับ แล้วก็คน เดี๋ยวเราก็คนให้ละลายนะครับ แล้วก็ อะไรนะ เกลือนะครับ เกลือประมาณ1ช้อนชานะครับ นี่ครับ เกลือประมาณ1ช้อนชา นะครับ ก็จะออกมารสชาติเนี่ยก็ไม่หวานมากนะครับ เดี๋ยวเราคนให้ละลายนิดนึง นะครับ น้ำกะทิเนี่ยจะเป็น กะทิคั้นสดหรือกะทิกล่องก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ เทเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเตรียมใบตองนะครับ วันนี้ผมมีแก้วแบบนี้นะครับ มีอยู่6ใบนะครับ ใบตองก็จะมี2ส่วนก็คือจะเอาที่รองตูด เอ้ยไม่ใช่รองตูด รองก้นมันด้วยนะครับ รองก้นมันด้วยก็ตัดเป็นใบเป็นกลมๆนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลมดิกก็ได้นะครับ ไม่ใช่งานศิลปะอะไรนะครับ ก็เป็นการทำอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ เราวอร์มเตาไว้แล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ เอาอันไหนทำใบ นะครับ ใบตองก็เช็ดก่อนนะครับ เช็ดให้สะอาดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องสัมผัสกับ กะทิสัมผัสกับข้าวเหนียว นะครับ ถ้าใครชอบกิน ข้าวหลามเนี่ย วันนี้คุณจะได้ดูวิธีง่ายๆนะครับ เราก็เอานี่ครับ เอาตัวที่ทำก้นมาเนี่ยครับ ใส่ไปก่อนเลยที่ก้นมัน ลงไปที่ก้น นะครับ แต่ละใบแต่ละใบ อันนี้ใช่ไหม รู้แล้ว นี่ครับ โอ้โห เพิ่งค้นพบวันนี้นี่เอง นะครับ นี่ก็เอาลงไปที่ก้นมันก้นอยู่ ไม่ดูนะครับ จะลองอยู่ที่ก้นแบบนี้ครับ นะครับ แล้วเราก็เอาด้านข้างครับ ด้านข้างใส่ไป นะครับ เมื่อเราได้นะครับ แก้วที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีใบตอง รอบแบบนี้6ใบแล้วนะครับ เราก็เอาข้าวเหนียวมากรอกใส่ แก้วของเราก่อนนะครับ โดยเอาเนี่ยครับถั่วแดงลงไปเลยครับ เหลือไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะครับ แปะก๊วย แปะก๊วย เหลือไว้แต่งหน้า 2 4 6 ลูกนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ แล้วก็คนไปเลยครับ คนไปเลยนะครับ ของเราไฮโซไหมใส่แปะก๊วยนะครับ ข้าวหลามใส่แปะก๊วยนะครับถ้าใครชอบข้าวเหนียวใครชอบถั่วดำนะครับก็เอาถั่วดำมาใส่นะครับถั่วเขียวก็ได้นะครับ ผมเคยทำถั่วเขียวนะครับเราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่แปะก๊วยไปด้วยข้างล่าง เฉลี่ยเฉลี่ยลงไปนะครับ นะครับ เฉลี่ยไปนะครับ ข้าวเหนียวเนี่ยนะครับเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู นะครับแล้วก็โชคดีมากเลยไปซื้อมาที่ร้านที่แบบว่าเขาเป็นชาวบ้านมาขายนะครับแล้วก็ท่าทางจะปลอดสารพิษจริงๆเพราะว่าเมื่อคืนตอนซาวก่อนจะ อะไรนะ <laughs> ก่อนจะแช่ครับมอดมีหลายตัวเลย แล้วก็แปะก๊วยแต่งหน้านะครับ ถั่วแดงแต่งหน้า2 เมตร นะครับ นะครับ อุ้ย นี่ถั่วแดงเยอะนะครับแล้วก็แปะก๊วยครับแปะก๊วย นี่ให้2เลย โอเค นะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ นะครับโอเค เมื่อเราได้นี่มานิดนึงนะครับแล้วเราก็เอากะทิที่เราผสมไปแล้วนะครับคนจนน้ำตาลละลายเนี่ยนะครับก็มาหยอดใส่ นะครับแบ่งให้ได้ตอนนี้มันผสมน้ำตาลไปแล้วนะครับก็ตกประมาณ500 ml นะครับก็ประมาณ8 6 48นะครับประมาณ80 ดับแรกราดไปก่อนนะครับ เฉลี่ยนะครับ มันจะท่วมๆพอดีนะครับ อันนี้เนี่ยน้ำตาลถ้าเกิดว่าเราคนก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปเข้าเตาอบนะครับใช้เวลา อบเนี่ย1ชั่วโมงกับ10นาที นะครับไม่ต้องทำอะไรมาเลยปล่อยมันไปเลยครับ1ชั่วโมง10นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาดู นะครับมันก็จะสุกพอดีเลยนะครับ ผมออกมาก่อน ครับต้องระวังนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย มันอะไรอ่ะ ร้อน แขนผมจะสุกเอาครับเนี่ยครับมันก็จะอยู่ในเตาอบแบบนี้ปล่อยไว้นะครับ1 ชั่วโมง 10 นาที จับเวลาเลยครับ นี่อันนี้เดี๋ยวผมตัดนี่ด้วย อบที่อุณหภูมินะครับ200 องศานะครับ200 องศา 1 ชั่วโมง 10 นาทีครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วครับ ก็ตอนนี้นะครับ ได้เวลา ชั่วโมงกับ10 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เอามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ผมยืนใกล้ๆเนี่ยได้กลิ่นหอมฉุยเลยอ่ะโอ้น่ากินมากเลย เห็นไหมครับ น่ากินมากๆให้ดูอันไหนดีอันนี้อย่างสวยสุด นี่ครับ นี่ครับ มองข้างในเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้มันเย็นอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา กินกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับอีกแป๊บนึงครับประมาณสัก10 นาทีก็น่าจะได้นะครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องมานั่งชิมกันนะครับเริ่มอุ่นๆแล้วครับอุ่นๆแล้วทิ้งไว้นะครับเอาอันไหนดีเอ่ยอันนี้ครับสวยดี เดี๋ยว แกะให้ดูดีกว่านะครับ แกะให้ดูว่ามันเป็นยังไง นะครับเรามาชิมกันหอมมาก หอม นะครับอันนี้คือ ชิ้นแรกนะครับ ว้าวว้าวว้าวน่ากินไหมเอ่ยน่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมเอ่ย นี่ครับ นี่คือ ข้าวหลาม แก้วสแตนเลส นะครับ ฝีมือเราเอง เดี๋ยวชิมให้ดู อร่อยด้วยดูหน้าตามันดูหน้าตามัน สวยมาก นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมนี่กล้องนี้โอเคนะครับหน้าตามันสวยมากเดี๋ยวมาชิมรสชาตินะครับ มีลูกแปะกล้วยด้วย นี่ครับ นี่ครับ ยังพูดไม่ได้ บอกได้คำเดียวครับ บอกได้คำเดียวครับ อร่อยมากๆนะครับ ไม่มันจนเกินไป ไม่หวานจนเกินไป และก็ไม่เค็มจนเกินไป รสชาติกำลังดี รสชาติกำลังดีดูนี่ครับ ดู ผมแกะออกมานะครับ ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับฝีมือเราเอง สะอาดปลอดภัย ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่ผงชูรส คงไม่ใส่อยู่แล้วครับขนมหวาน แล้วก็เราทำทานเมื่อไหร่ก็ได้ ผสมแล้วก็ใส่เตาอบไว้ เราจะทำอะไรก็ได้ครับในบ้าน ถึงเวลาก็กลับมาดู ชั่วโมงกว่าๆเราก็สามารถมี ข้าวหลาม แก้วสแตนเลสนะครับ ไว้กินในบ้านเลยก็ถ้าเกิดว่า รู้สึกว่าการทำอาหารในสไตล์ของผมนะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ หาอุปกรณ์ในครัวในบ้านที่เรามีอยู่เอามาทำนะครับ ถ้า ชอบก็กด ไลค์กด Subscribe มีกดอะไรครับ กด Follow นะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ จะได้มีคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เรื่องของเตาอบเนี่ย มันก็ยังมี การทำอย่างอื่นที่ผมจะทำนะครับ ก็จะมี ขนมหม้อแกงนะครับ ใครอยากทานขนมหม้อแกง ระหว่างขนมหม้อแกงมันม่วงกับขนมหม้อแกงเผือกนะครับ ใครอยากให้ทำอันไหนนะก่อนนะครับ ใส่มาในคอมเมนต์เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำแล้วก็มาบอกสูตรให้นะครับ เดี๋ยวสูตรก็จะมีใต้ คลิปนะครับ มี detail ว่าใส่อะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมบอกไว้นะครับ มาชิมกันต่อ อร่อยมาก อร่อยมาก ลืมชงกาแฟ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ